ผมเป็นทหารตั้งแต่ผมอายุ สิบหก ปีครับ ความลำบากนะทหารพรานลำบากมาก ก่อนจะไปนี่ทำไปตายไว้เลย เพราะว่ามันไปตรงนี้มันเป็นแนวนา เป็นแนวรบอาชีพรับจ้างนะเขาต้องเอาพวกเรานี่แนวนาไปเลย สูญเสียก็เยอะ ไอ้พวกขาขาดบ้างมือขาดบ้าง แล้วก็ตาเสียบ้างอะไรบ้างเนี่ยบางทีมันก็มายิงก่อนเด้บางทีมันไม่ได้มาตีเด้มันเอาปืนมาถึงไปยิงตุ้มตกมาใส่ตุ้มตุ้มตุ้มมันเนี่ยแล้วมันก็ไปหาย ถ้าเราออกพื้นที่ออกไปแล้วไปอยู่ตามหมู่บ้านหรือว่าอะไรในช่วงนั้นอ่ะมันเสี่ยงทุกที่แหละออกไปไปอยู่ตรงนี้ก็เสี่ยงตรงนู้นก็เสี่ยงเพราะในเขตชายแดนมันนี่ก็มันมีคอมมิวนิสต์อ้อมรอบเลย
วันนี้พบกับกว่าจะเป็นทหารพรานค่ายปักธงชัย โดยอดีตอาสาสมัครทหารพรานสุวรรณ ดาประโคน
ผมชื่อนายสุวรรณครับดาประโคนเป็นทหารตั้งแต่ผมอายุ สิบหก ปีครับ
การฝึกของทหารพรานค่ายปักธงชัยเป็นไงบ้างครับ
ก็หลังจากทดสอบอยู่หนองแม่งามสองที่โรงเรียนหนองแม่งามสองทดสอบร่างกาย หนึ่งเช็คร่างกายโหนข้อติ๊กอัพแล้วก็ยึดพื้นวิ่งหลังจากผ่านในเป้าหมาย สามสี่ อย่างที่ระบุไว้แล้วที่นี่ก็มีการทดสอบอีกหนึ่งจับผมไปอยู่ที่ปลวก ปลวกเป็นไอจะมีต้นข่อยอยู่แล้วก็จะเป็นปลวกแล้วก็ทั้งผู้บังคับบัญชาตอนนั้นผมยังไม่ได้เป็นนักพึงทดสอบก็เอาปืนมาเล็งดูว่าจะมีอาการยังไงไงนะเผื่อผมยังเด็กด้วยอายุสิบหกปีสุดท้ายก็ผ่านหลังจากนั้นก็ได้ไปฝึกอยู่ค่ายปักธงชัยอยู่เขาภูหลวงปักธงชัยอยู่โคราชตอนนั้นค่ายปักก็เพิ่งเปิดอาจจะเป็นรุ่นแรกน้ำก็ยังไม่มีจะมีเป็นแบบปูน เป็นรูปสี่เหลี่ยม คือจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมเอาไว้แล้วก็จะมีท่อ สำหรับไว้อาบและหลังจากฝึกจบก็จะไม่มีที่พักให้จะไปผูกเปลอยู่ตามโคกช่วงนั้นก็เป็นมิตรป่าเพชรจะมีต้นเต็งต้นรังเนาะเป็นกอไผ่อยู่ตามคลองคลองไผ่ป่าน่ะจะเป็นรูปร่างอยู่แล้วก็ผูกเปลนอนที่นี่ก็ช่วงนั้นน่าจะเป็นเริ่มหมดฝนจะเริ่มเข้าฤดูหนาวทีนี้การฝึกก็จะมีแต่ลูกรังที่เข้าไปทั้งค่ายปักอ่ะจะมีลูกรังเวลาเดินข้อศอกแบบ ซ้ายขวาเงี้ยแทนที่จะขาดหมดเพราะว่าการฝึกเนาะ คือจะต้องลากระยะยาวเท่าไรราวแล้วก็ฝึกหนึ่งเดือนฝึกเสร็จก็จะผูกเปลนอนอยู่ตามโคกจะมีหมู่บ้านใกล้ๆเคียงก็มาขายพวกแม่คงแม่ค้าเป็นพวกอะไรก็มาขายพวกขาบของเร่มาขายอยู่พอได้กินและที่นี่การอาบน้ำมันไม่มีน้ำจะอาบต้องมาขโมยอาบตอนกลางคืน เพราะว่าน้ำมันไม่น้อยแล้วก็มันยังไม่เจริญตอนนั้นค่ายปักใหม่ๆที่ได้ฝึกแล้วไม่ได้อาบไม่ได้ซักผ้าถอดรองเท้าได้เหม็นเพราะบางทีก็ตอนเช้าใช่ไหมลุกแต่เช้าก็ไปฝึกฝึกก็ที่นี่มันแบบอากาศมันหนาวลงมาที่นี่ดินทรายดินไรเวลาเกลืออะไรก็ติดเป็นแผ่นไปอะไรอยู่ที่นี่มันไม่ได้อาบน้ำอะไรทุกถอดมาเหม็นอื้อเลยรองเท้ารองอะไรเพราะช่วงนั้นมันยังความเจริญมันยังไม่ ครับยังไม่เข้าถึงของค่ายปัก คุณนั่นนะที่ผมไปนะก็เวลา ฝึกเสร็จก็จะมีไปตาม คลองตามอะไรเป็นรุ่มต้นไผ่ต้นไรที่ออกมาอบรม ฝึกเสร็จเรียบร้อยหมดก็ทดสอบกลางคืนไปจกไขอะไรเบิ่งอะไรเบิ่งกันการนั่นนะกลางคืนแต่การทดสอบเสร็จก็มาพักบ้านตอนนั้นรู้สึกค่าค่าตอบแทนจะวันละเก้าร้อยก็ประมาณพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามถ้าจำไม่ผิดทีนี้หลังจากนั้นก็ กลับมาบ้านพักพักเสร็จก็เข้าไปใหม่ เข้าไปค่าย ทีนี้ก็จัดส่งพวกผมไปไปอยู่เขตเขาสิบห้าชั้นไปเก้ากองร้อยด้วยกันมีผมกองร้อยสิบเอ็ดกองร้อยหลายๆกองร้อยเลยไม่ระบุว่ากองร้อยไหนนะทีนี้ก็มันจะเข้าไปประมาณสิบห้าวันนี่แหละเข้าไปเพราะว่าตอนนั้นเขาเริ่มกวาดล้างตอนนั้นมันจะมีพวกคล้ายๆว่าคอมมิวนิสต์อะเขตนี้ก็ สหายวันนาเบิ้งอะไรเบิ้งที่มีชื่ออยู่อะ ที่เขตอยู่บ้านเราที่เคยเผาโรงพักโรงอะไรน่ะมันต่อเนื่องกันไปเชื่อมโยงกันไปหมดเลยในระบบตัวเนี้ยแล้วจะมีพวกชาวบ้านเนี่ยคอยสนับสนุนอาหารเป็นอาหารป้อนพวกที่อยู่ในป่าละเป็นพวกที่กว่าคอมมิวนิสต์เถอะที่นี่ก็พยายามจะตัดชาวบ้านออกไปให้ส่งเสบียงอาหารที่นี่เวลาเราไปทำงานแล้วมันจะพิษกันใช่ไหม คือหนึ่งพวกเนี่ยเขาอยู่ในป่าพวกอยู่ในป่าเนี่ยจะรู้เลยว่าพื้นที่ในป่าสามารถหลีกเลี่ยงได้อะไรได้แต่พวกเราเข้าไปในพื้นที่เราไม่เคยไม่เคยเข้าไปไม่อะไรไปเนี่ยมันไม่คล่องเหมือนเขาเวลาเข้าไปเนี่ยมันจะมีชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยจะรู้เลยว่าทหารเข้าไปทหารพรานเนี่ยจะเข้าไปในพื้นที่ตรงนี้ตรงนี้ที่นี่ข้อมูลอะจะรู้ไปถึงพวก คอมมิวนิสต์พูดง่ายๆเนาะปปคเนี่ยจะรู้ก่อนเราที่จะมีการดักยิงเออ พอเข้าไปจะดักยิงแต่ มันเป็นรูปกองโจร คือการดักยิงบ้างไปปั๊ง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 ปุ๊บแล้วจะหนีออกไปเออแล้วก็จะลอบยิงไปเรื่อยๆแหละบนไหนที่ที่เราเข้าไปไม่ใช่พื้นที่ของเรานะคือการชำนาญเส้นทางก็ชำนาญมากกว่าเราทีนี้พวกเราไปเสียงปืนอะไรก็ต้องคอยลุกคอยหลีกคอยอะไรไปเพราะว่าเขาจะไม่ค่อยปะทะโดยตรงนั่นแหละเพราะว่าเก่งพื้นที่เพราะบริเวณที่เขาอยู่นะเขารู้ว่าจะลุกไปตรงไหนได้ไปตรงไหนได้ดักยิงตรงไหนรู้ข้างหน้าว่าเราจะไปตรงไหนแล้วมันมีชาวบ้านคอยป้อนข้อมูล ชาวบ้านที่เขาส่งเสบียงอาหารมันอยู่ในพื้นที่นั้นมันก็เป็นแนวร่วมนี่แหละการเป็นทหารพรานนี่ลำบากมากเลยบางทีอ่ะเขาเป็นนาบายอย่างผมไปอยู่เขาสิบห้าชั้นเนี่ยเขตปลายจีนมันที่ต่อกันเชื่อมเขาใหญ่เนาะมันจะมีเขตปลายจีนมันเชื่อมโยงกันเข้าไปประมาณประมาณสิบห้าวันอ่ะพอเราเข้าไปลึกๆมันจะไม่มีน้ำไม่มีอะไรกินมันจะเป็นบ่อน้ำอยู่แค่นี้ ได้เฉพาะบ่อน้ำเพราะเป็นนาแล้งเนาะพอหลังจากเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำเสร็จก็ไป ตอนนั้นรู้สึกว่าไปเก้ากองร้อย กองร้อยสิบเอ็ดด้วยไปที่นี่ก็เข้าไปลึกๆเราเข้าไปเนี่ยบางทีการสื่อสารมันก็ไม่สะดวกเพราะมันต้องใช้วิทยุใหญ่วิทยุตะพายกันหลังอย่างเงี้ยทีนี้พอเข้าไปที่ลึกๆในเขาในหลุมเขาอะไรอย่างเงี้ยสัญญาณไม่มีมันต่อไม่ได้เลยก็วิทยุเนี่ยที่ต่อลำบากคือมันขาดสัญญาณไปเลยคือมันรับไม่ได้มันเทคโนโลยีมันยังไม่ทันสมัยคิดยังไงนะถ้า ย้อนกลับไปตอนนั้นก็ตอนนี้ ตอนนั้นผมสิบหกปีตอนนี้ผมหกสิบกว่าแล้วเราคิดดูสิ คิดว่ามันห่างกันไหม เทคโนโลยีทีนี้ตรงเนี้ยการสื่อสารมันก็ถ้าออกมาโล่งๆอย่างเงี้ย มันก็เออสามารถรับได้ได้แต่พอเขาไปหลุมลึกปุ๊บสัญญาณไม่มีอะไรไม่มีอาศัยเข็มทิศเดินไปตามเข็มทิศเข็มทิศจะชี้ไปทิศเหนือทั้งหมดใช่ไหมผู้บังคับบัญชา เขาจะดูแต่เข็มทิศเดินไปทางไหนก็เอาเข็มทิศเป็นใหญ่ บางที ป่าที่ดงดิบที่เราไม่เคยเข้าไปเนี่ยไม่รู้เลยว่าเส้นทางตรงไหนเข้าไปในดงเนี่ยมืดตึ๊บไม่รู้หรอกเหมือนเหมือนเราไปหลงรถในเมืองอ่ะถ้าเราไม่เคยรู้เส้นทางนะไปหลงแล้วมืดตึ๊บเลยไม่รู้ตรงไหนอาศัยเข็มทิศว่าชี้ทิศเหนืออย่างเดียวเข็มทิศไปชี้ทิศเหนือไปทางไหนก็ค่อยเซาะเซาะไปเวลาออกมาตรงไหนที่มันมีสัญญาณชุบมันก็ยังต่อเชื่อมโยงได้เมื่อก่อนก็ใช้รหัสของสีนวลเรียกบัวขาวนี่คือเรียกสัญญาณของฮออะหมายถึงว่าสีนวลเนี่ยหมายถึงว่าเนี่ยเรียกบัวขาวหมายถึงว่าฮอเข้าไปลึกๆไม่สามารถออกมารับอาหารได้ขาดอาหารขาดแคลนอาหารอย่างผมไปอยู่สิบห้าวันเนี่ยที่เขาสิบห้าชั้นไรนะมันเชื่อมโยงหลายพื้นที่เขตเขาใหญ่ ทีนี้เสบียงอาหารมันหมดหมดจะทำอย่างไรไม่มีทีนี้ก็มีเลื่อยเลื่อยมือสองคนน่ะตรงไหนป่ามันต้นเล็กๆไม้เล็กๆหน่อยก็ไปถาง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 เสียนน้ำก็ถางเนี่ย ถางเสร็จเรียบร้อยหมด ทีนี้ก็ เรียกหอสีนวลเรียกบัวขาวมาตรงพิกัดตรงนั้นตรงนั้นจริงๆก็จะลงก็ลงไม่ได้ไม่กล้าลงเพราะมันไหม้ก็ต้อง ทิ้งมาจากบนหอเช่นข้าวสาร พอได้กินก่อน ทิ้งข้าวสารลงมาตุ๊บบางเงี้ยมันก็แตกแตกทีนี้ก็เราก็ต้องโกบโกยเอาข้าวสารคนเราพอได้กินก่อนก็ข้าวสารก็ทิศก็ไอ ใบไม้บ้างใช่ไหมที่มันร่วงลงมาแล้วก็กอบกอบกอบพอได้กินก่อนแล้วก็ ปลากระป๋อง เออทิ้งจากข้างบนมาปลากระป๋องมันก็บี้ไงปลากระป๋องพอถูกทุบกันมันก็บี้ก็พอได้อาศัยกินก่อนหลังจากนั้นพอได้ปุ๊บก็ทีนี้ก็ต้องเดินทางมารับที่เส้นทางที่รถเข้าไปได้รถ ซี บี ซี รถทหารไปส่งเสบียงทีนี้ก็ต้องลำบากมากพอไปส่งเสบียงได้อาหารอาหารจะตะกอนน่ะจะเป็นถุงถุงกลมๆจะตะพายที่ตรงนี้ ตะพายออกมาอย่างนี้ทางนี้จะเป็นเป้ แล้วก็ระเบิดตรงนี้สองลูกแล้วก็ปืนปืนก็ใช้ เอส เค สามสิบสาม จะอาก้าเนี่ยจะไม่ค่อยมียังมีผมรู้ว่าตัวนั้นจะมีเป็นกระบอกหนึ่งจะมี เอ็ม สิบหก ติด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า และจะมี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า และติด อาร์ บี จี ปืน อาร์ บี จี แล้วก็จะมี เอ็ม เจ็ดสิบสอง พวกยิงเนี่ย เอ็ม เจ็ดสิบสอง ระเบิดบางทีอยู่ตรงเนี้ยบางทีก็ตกใจนะ ตกใจเวลาเราปีนขึ้นห้วยลงห้วยลงขึ้นลงห้วยอย่างเงี้ยมันลุดตกออกมาพลุดไอ้จะหมุนเข่าละกลัวมันจะแตกมันจะเป็นชนวนลงมาใช่ไหมเออจะหมุนเข่าอย่างเงี้ย บางทีเราไม่กล้านะกลัวไปกระทบไอ้ไอ้ตัวชนวนไอ้ตัวขาวลงไปน่ะ มันจะแตกใส่เราบางทีก็ใจปิดใจหวอดบางทีเราหนุนขึ้นหนุนลงเพราะใช้เวลามากมันต้องขึ้นเขาลงห้วยมันต้องพาเป็นพวกที่เขาถางป่าน่ะเพราะเป็นป่ายาคาบุ้งโกพงบ้างอะไรบ้างหนุนเข้าไปเพราะว่าในป่าที่เขาถางแล้วที่นี่ก็มีชาวบ้าน ชาวบ้านจะไปถางนะคือเอามาไปตัดไม้พวกไม้ซีเสียด ไม้สีเสียดเนี่ยไปโค่นไปทำพวกไอ้ถางป่าถางหลุงที่อยู่เขตจันทบุรีเนี่ยเขตไอ้ปลายกินเขาสิบห้าชั้นอ่ะ เขาจะไปถางแล้วเขาจะปลูกอะไรตอนนั้นอ่ะ เขาจะปลูกไอ้ฝ้ายพวกนิยมแถวนั้นอ่ะจะมีคนเขตเพชรบูรณ์เพชรอะไรแล้วไปอยู่แถวนั้นมาทำที่ผมรู้นะ ทีนี้เขาก็จะปลูกฝ้ายไม้สีเสียดเนี่ยเขาจะไปตีเอาโค่นลงมาจะไปตี ตีเอาเปลือกขายนี่แหละคือลำบากมากๆแล้วก็ มันก็ลำบากทุกพื้นที่แหละผมพี่พูดตรงๆไปว่าไปตรงไหนก็ลำบากผู้ที่เป็นทหารพรานเงินเดือนแค่เก้าร้อยบาทลูกเมียก็อยู่ทั้งบ้านเราก็ไปทำ แต่ตอนนั้นมันก็คิดว่าทหารมันก็ถือว่ามีเกียรติเนาะพวกทหารพรานพวกอะไร ถ้าเปรียบก็ทุกวันนี่มันก็เฉยๆจนรุ่นนั่นคนที่ใส่ชุดใจอะไรก็มันก็ดูดีและอีกหนึ่งก็ปืนเมื่อก่อนเนี่ย ก็สามารถเอากลับมาบ้านอะไรได้เนาะ พอพักหลังๆเนี่ยก็มันมีปัญหาเอามาบ้านแล้วมันมีปัญหาพวกเวลาพักอะไรก็เมื่อก่อนก็ใช้ปืนมาขนาด มะพร้าวเนี่ยบางทีก็ไม่ต้องคืนดิ เอามาถึงก็ ยิงปักตกมาเป็นคลายใช่ไหมมือแม่นๆหน่อยนะเพราะปืนแต่ก่อนพอดีมัน บางทีคนเอามามันก็เอามาในสิ่งที่ดีเอามาแล้วกลับบางทีคนบ้างก็ อันนี้พูดตาม พื้นฐานที่ได้ได้รู้ได้เห็นมาเนาะไม่ระบุว่าบางทีคนเอามาก็มันมีปืนอยู่ในมืออะไรมันก็ ไปทำอะไรที่ไม่ดีไม่ดีเขาก็เลย เก็บพวกปืนนี่กลับคืนหมดอะไรหมดไม่ให้เวลาเราพักงานพักการไม่ให้เอามาแต่ก่อนเนี่ยโอ้เอามานี่ใครเป็นทหารมันก็เท่มันก็โก้ด้วยอะไรด้วยเออแต่ความลำบากนะทหารพรานลำบากมากก่อนจะไปนี่ทำใบตายไว้เลยครับเขาไม่ได้นะเป็นทหารรับจ้างคือคุณต้องเซ็นใบตายไว้เพราะว่ามันไปตรงนี้มันเป็นแนวนาเป็นแนวรบอาชีพรับจ้างน่ะเขาต้องเอาพวกเรานี่แนวนาไปเลยสูญเสียก็เยอะ ไอ้พวกขาขาดบ้างมือขาดบ้างแล้วก็ตาเสียบ้างอะไรบ้างเนี่ยเนี่ยบัตรชั้นหนึ่งไอ้พวกนี้เขาก็ได้สวัสดิการไปทุกวันนี้ก็คนที่มีตรงนี้สวัสดิการชั้นหนึ่งก็มีพร้อมทุกอย่าง คือเขาก็มีเงิน ตอบแทนค่าตอบแทนเป็นรายเดือนเป็นมันมีเงินอยู่หลายส่วนเดือนหนึ่งอาจจะได้สามครั้งอืมมันมีหลายส่วน ที่นี่รวมๆแล้วบางคนก็สี่หมื่นคนก็สามหมื่นกว่าๆทุกวันเนี่ยพวกฐานบัตรชั้นหนึ่งนะแล้วแต่ขาดสั้นขาดยาวแล้วแต่แต่ละคนไม่เท่ากันอันนี้ผมพูดสรุปรวมๆนะ ที่ได้รู้ได้เห็นมาอันนี้ก็ไม่ยืนยันว่าถึงกันนะเพราะว่าก็มีเพื่อนที่มันขาขาดอะไรก็หลายคนน้องรุ่นน้องรุ่นพี่อยู่กับบ้านก็พอมีหลายคุยกันเกือบทุกวันก็ได้ทีนี้อย่างพวกที่เขาดวงดีหน่อยอ่ะอย่างยกตัวอย่างพี่ชุมเออเนี่ยอย่างเงี้ย เขาไม่ได้โดนอะไรเลยเออใช่ไหม แต่เขาก็ทำงานหน้าที่ดีมาตั้ง กี่ปีกี่ปีแต่เขาไม่ได้ไปโดนไม่โดนระเก็ดระเบิดไม่โดนลูกปืนไม่โดนเหยียบกับระเบิดไม่โดนอะไรเนี่ยพวกมันเนี่ย เขาก็ต่อสู้เคียงไหลเคียงกันกับพวกมันนี่มาบางทีเพื่อนบาดเจ็บเนี่ยก็ต้องใส่เปลแบกหามกันไปกว่าจะได้ถึงนู่นถึงนี่ลำบากมากๆเลยชีวิตทหารน่ะไม่มีใครรู้หรอกต้องไปเป็นเอง เมียก็อยู่ทั้งหนึ่งลูกก็อยู่ทั้งหนึ่งแต่เราก็ต้องทนต้องทำตรงเนี้ย เนี่ยผมก็อยากฝากตรงนี้ให้ผู้ไอ้ผู้สูงสูงผู้ที่เออบังคับบัญชาที่สูงสูงอย่างเช่นตอนนี้ก็มีกระทรวงกลาโหมอย่างสุทินคลังแสงเนี่ยผมอยากฝาก ให้ย้อนหลังกลับมาดู พวกเรานี่บ้างพวกทหารนอกประจำการที่เขาลำบากมามากมายอย่างผมไม่ได้บัตรชั้นสาม ได้แค่บัตรแต่ไม่มีอะไรถ้าผมจะไปกู้เงินผมก็ต้องมีโฉนดไปกู้เออเออต้องมีโฉนดไม่มีก็ไม่ได้เพราะผมไม่มีเงินเดือนไม่มีอะไรกินนอกจากบัตรชั้นหนึ่งเขาสามารถหักค่าจ่ายได้อย่างผมต้องเอาโฉนดไปฝังเอาไว้เออถึงปีก็จ่ายสมมติมาแสนหนึ่งเนี่ยผมก็เอาอ่าพูดยังง่ายๆไปทำที่โคราชเอาหนึ่งแสนบาทผมต้องจ่ายปีละสองหมื่นดอก แล้วแต่ถ้าส่งไว้ก่อนว่า สามพัน พอดีปีผมส่งก่อนกำหนดก็ สองพันเจ็ดร้อย อ่าตอนนี้ก็เหลือ แปดหมื่น อยู่คือ ไม่มีสวัสดิการอะไรเลยสำหรับพวกที่ผมออกมาอันนี้ไม่ได้เรียกร้องนะแต่เล่าความจริงให้ฟัง ถ้าได้มีค่าตอบแทนด้วยก็ คือยกมือไหว้ว่า จะเป็นบุญกุศลที่เราได้ทำได้ผ่าน ตรงนี้มาอะไรที่ลำบากมามากๆไม่ใช่แต่ผมคนเดียวหรอกมีคนลำบากเยอะๆที่เป็นทหารด้วยกันร่วมหรือยิ่งไปเขตภาคตรงภาคใต้ด้วยกระนงกระดานกินไม่ได้นอนไม่หลับบางทีเนี่ยคนละชั่วโมงเนี่ยไปเข่าเวรซะว่าคนละชั่วโมงนะไปเข่าเวรกลางคืนอย่างเงี้ยพอเราออกเวรมาแล้วมันก็มานอนไม่หลับเพราะว่าเหตุกลัวพงหนังพงหลังแต่ก็ต้องอยู่ บางทีกลัวเขามาตีปุ๊บเรารับไปปุ๊บก็ไอ้รู้แบบคนไปเฝ้าเนี่ยมันจะมันจะรับไปรับหรือเปล่าเออมันต้องคิดตรงนั้นว่าอย่างผมเนี่ยไปเฝ้าปุ๊บเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยก็ต้องระแวงด้วยว่าเกิดไอ้ที่ที่มันที่มันอันตรายอ่ะอย่างที่ไปอยู่ฐานตรงนั้นที่มันอันตรายอ่ะไม่รู้ไอ้ ไปเฝ้าเนี่ยมันจะไปนั่งรับหรือว่ามันจะอะไรหรือเปล่าก็กลัวบางทีเรามานอนอยู่ก็ไอ้ คุณเลอร์ที่เราขุดด้วยอะไรเนี่ย ที่เราอยู่น่ะมันก็นอนระแวงอยู่ต้องทุกคนก็ต้องระวังตัวทุกคนไปก็ต้องระวังตัว กองร้อยหนึ่งจะรู้สึกว่ามีแปดสิบคนก็ต้องระวังกันทุกคนแหละ ในช่วงขับขันช่วงอะไรเนี่ยบางที โอ้มันก็ลำบากบางทีมันก็มายิงก่อนเด้บางทีมันไม่ได้มาตีเด้มันเอามาถึงปืนมาถึงไปยิงตุ้มตกมาใส่ตุ้มตุ้มตุ้มมันเนี่ยแล้วมันก็ไปหาย เออเราอยู่ก็ป้อมมันคือลำบากมากๆเลยนะการเป็นทหารนะมันเสี่ยงทุกที่แหละที่ออกไปสนามนะเสี่ยงทุกที่เลยแต่ว่ามันก็อยู่ที่จังหวะ ครับ นั่นแหละไม่มีดอกว่าไม่เสี่ยงถ้าเราออกพื้นที่ออกไปแล้วไปอยู่ตามหมู่บ้านหรือว่าอะไรในช่วงนั้นอ่ะมันเสี่ยงทุกที่แหละออกไปไปอยู่ตรงนี้ก็เสี่ยงตรงนู้นก็เสี่ยงเพราะในเขตชายแดนมันนี่ก็มันมีคอมมิวนิสต์อ้อมรอบเลยที่อยู่น่ะยังเขตหนองไม่งามหนึ่งนะอย่างผมนะมีหมดเลยลงจากเขานี่ไปหมดเลยฝั่งก็ทั้งกับระเบิดไว้หลังจากไอ้ สงบเรียบร้อยหมดเขาไปเหยียบขาขาดอะไรขาดตามที่ลงไปตามไอ้คลองเส้นคลองที่มันที่มันไปตั้งฐานอยู่อ่ะนี่เฉพาะตรงเขาตะแบกเนี่ยพวกนี้ก็เคยไปยิงนี่ นี่เคยไปยิง อยู่กลางคืนนี่ คือไปดักยิงไปดักยิงกับไปตั้งอยู่ก็ฐานอยู่เขาตะแบกอยู่ตรงนั้นอ่ะเป็นมุมอยู่ตรงนั้นอ่ะ ทีนี้ก็เขาไปยิงอยู่ บางทีก็ถูกบึงไม่ถูกบังแหละกลางคืนเราก็อย่างนี้นะ ทีนี้แหละการเสี่ยงน่ะการเป็นทหารแต่ก่อนมันมีคอมมิวนิสต์มันมีอะไรมันมีว่าเผลอมาอะไรคือจบ อย่างนั้นนะคือเปลือมันก็มายิงเห็นไหมถ้ามันไม่มาตีค่ายมันก็ยิงเออมันก็ยิงปืนยิงพวก อาร์ พี จี ลงมาเบิ้งยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ลงมาเบิ้งไอ้พวกเนี้ยพวกปืนครกเออยิงมาเบิ้งในยิงให้มันตกมาฐานนั่นแล้วมันก็ไปเพราะมันมันเก่งพื้นที่ไงยิงแล้วมันก็ไปป่า ตายก็เยอะไอ้รอดก็เยอะไอ้บาดเจ็บก็เยอะ ไอ้ขาขาด ไอ้ขาดสั่นขาดยาวไอ้ตาบอดก็เยอะเงินเดือนก็แค่เก้าร้อยบาทเออวันละสามสิบบาทอืมรุ่นนั้นอ่ะ ไม่มีค่าตอบแทนอะไรนะมีแค่นั้นแหละ